ทีนั้นนะมันเป็นนาทีของการชื่นชม แล้วก็เป็นตัวแทนของประเทศไทยที่ไปทำศักดิ์และสี
ใช่ ใช่ไง
แต่ว่ามันเป็นเรื่องของกฎกติกาในโรงเรียนไง
ว่าห้ามออก
อืม
อ่าอ่าฮะแค่นั้น
ไปทำสิ่งเหล่านี้ เขาก็เลยยื่นยื่นซองขาวให้เราไล่ออก
แค่นั้น ทุกเจ็บนะเนี่ยพูดคำว่าอะไรออกสมัยมันมันแตกต่างกันไปหอมขาเพราะว่าสมัยเราเนาะ
อ่าทำไม
ก็คือต้อง ไม่ถึงใช่ไหม
อยู่ที่เรา
ไม่ถึงใช่ไหม
ไม่ถึงครับครู
ไม่ถึงนะโอเค
ใกล้ใกล้เคียงกัน
โอเคก็ถือว่าประมาณสัก สามสิบสี่สิบ ปีถอยหลังไปก็คือการที่เราเรียนอยู่มัธยมปลายๆ
ครับ
อ๋อค่ะ
อืม
อ่ายุคสมัยนั้นการยอมรับคนที่จะเข้ามาวงการบันเทิงอ่ะ
เออ
มันก็มันก็ไม่เหมือน ยุคสมัยนี้ถ้าเรียนหนังสือแล้วคุณจะมาเข้าวงการบันเทิง
ได้ไหม
เขาก็ไม่ยอมรับ
ไม่ยอม
โรงเรียนไม่ยอม
อ๋อโรงเรียนไม่ไม่ยอมรับอาชีพนี้หรอ
ยังได้ยินคำว่า
เต้นกินละ
เต้นกินอ่า
หนูโดนในยุคหนูตอนเด็กๆหนูโดนอยู่
ยังทันอยู่ใช่ไหมแต่ว่าโรงเรียนสมัยที่อ้วนเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนแคทอลิก
ใช่ค่ะ อ่
อืม
นะคะ
า
แล้วถ้าเผื่อว่ามีเด็กที่ออกนอกกรอบนอกกฎกติกาของโรงเรียนที่เซตเอาไว้เนี่ย
ครับ
เขาก็ดูแลลำบาก
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นก็คือเราต้องเอาส่วนรวมเป็นหลัก
ครับ
อันนี้เราต้องเข้าใจตามนี้ก่อน
อืม
ในตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นคือปิดเทอม เราก็ไปไปร้องเพลง
อืม
แล้วก็ไปประกวดซึ่งเวทีประกวดเนี่ยก็เป็นเวทีระดับของเอเชีย
โอ
สิบกว่าประเทศเราก็ไปทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จสิ้นภายในช่วงปิดเทอม
้
เป็นแชมป์เลย
ใช่กลับมาถึงโอ้โหหน้าหนังสือพิมพ์ทุกฉบับเลยไม่ว่าจะเป็นแมกกาซีนไม่ว่าจะเป็นรายวัน
อืม
เต็มเมืองไปหมดเลย
อืม
เราได้ที่หนึ่งเลยเหรอครู
เป็นแชมป์เอเชียนะคุณเลิศไหม
โรงเรียนต้องภูมิใจ
ถูกต้องนี่แหละพอเราเปิดเทอมก็คือหมายถึงว่ากลับมาจากการประกวดเนี่ยอาทิตย์หน้าเปิดเทอมแล้วก็
อืม
ไปโรงเรียน
พอไปปั๊บต้องมีคนยืนปรบมือหน้าโรงเรียน
ประกาศหน้าห้อง
ไม่มี
หรอ
อ่ะฮะ
ตบมือหน้าเสาธง
ไม่มี
ประกาศเกียรติคุณเลยไม่มีเลย
ไม่มี
หายไปเลย
แต่พอหนึ่งเดือนผ่านไปก็ยื่นซองขาวเลย
ครับ
เพราะว่าในขณะที่เราโรงเรียนเปิดเราไปโรงเรียนเนี่ยแต่ว่ากระแสของหนังสือพิมพ์แมกกาซีนหรือว่าอะไรต่างๆที่มันเป็นสื่อมวลชนอ่ะมันยังไม่จบไง
คือสมัยนั้นมันไม่มีโซเชียลไม่ไม่ไม่รู้แบบวันต่อวันชั่วโมง่ต่อชั่วโมง
ไม่มี ใช ไม่ม
แต่เขา
แบบนี้
ี
แต่แต่เวลาเขียนในลงข่าวก็ต้องชื่นชมเราไง
นาทีนั้นนะมันเป็นนาทีของการชื่นชมแล้วก็เป็นตัวแทนของประเทศไทยที่ไปทำศักดิ์และสี
ใช่ ใช่ไง
แต่ว่ามันเป็นเรื่องของกฎกติกาในโรงเรียนไง
ว่าห้ามออก
อืม
อ่าอ่าฮะแค่นั้นแค่นั้น
ไปทำสิ่งเหล่านี้ เขาก็เลยยื่นยื่นซองขาวให้เราไล่ออก
ทุกเจ็บนะเนี่ยพูดคำว่าอะไรออก
เฮ้ยยังไงอะมันมันใช้หลักการอะไรครู
เขา เขาแค่บอกเฉยๆแบบบอกว่าเขาเป็นโรงเรียนที่พูดภาษาอังกฤษนะเธออ๋อคือ
Yeah, okay.
เออ
เออก็
Um, the reason
Get out
เขาบอก
อ้าวก็อังกฤษเลย
แต่โอเคถ้าแปลเป็นไทยก็แปลว่ามณีนุชเอ่อไอเข้าใจในสิ่งที่อยู่ทำนะแต่ทางด้านโรงเรียนเนี่ยรับไม่ได้
ครับ อืม
อ๋อ you don't understand.
อ่าใช่เพราะฉะนั้นคุณครูเนี่ยต้องดูแลในส่วนรวมของนักเรียนทั้งหมดเพราะฉะนั้นเธอเป็นส่วนน้อยเธอทำในสิ่งที่มันออกนอกกฎกติกาเราจำเป็นจะต้อง ยื่นซองขาว
เฮ้ย
ณวันนั้นเราก็ไม่เข้าใจแล้วก็ยังทำใจไม่ได้ก็
โกรธไหม
ไม่ไม่รู้ว่าโกรธหรือเปล่านะพี่หอยอ่ะ ขับรถออกจากบ้านโรงเรียนอยู่มันอยู่ในซอยเดียวกันใช่ไหมก็คือพอขับรถออกจากบ้านโรงเรียนอยู่ทางขวา
ครับครับ ครับ
หน้าเราก็เบื้อนไปทางซ้าย
อืมไม่อยากเห็นไม่อยากเห็น
อ่ะ อ่ะ พอเราขับรถเข้าบ้านโรงเรียนก็อยู่ทางซ้ายเราพอถึงเขตโรงเรียนปั๊บเราก็
ครับ อ่ะ <laughs> หันเบี่ยงไปอีกทางหนึ่ง
อ่าเป็นอย่างนั้นเป็นเป็นหลายปีนะ
โทษโทษนะฮะครูโดนไล่ออกปั๊บครูครูก็ไม่ได้เรียนเลยหรือว่า
ค่ะ ใช่ไม่ได้เรียนเลย
แล้วแล้วแล้วโรงเรียนอื่น welcome ครูไหม?